นี่เราเริ่มขึ้นเขาแล้วนะ นี่ไง
你要买那我
แล้วบันไดเลื่อน เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห ยาวมาก มีการร้องประสานเสียงกันด้วย โอ้ยประตูสวรรค์โอ้ยมีน้ำตกด้วย อียะ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ลงแล้ว นี่แบบว่า แบบไม่เบรกได้ใช่ไหม
อย่ามอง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  อย่ามอง อย่ามองอย่ามอง
อ๋อ จิ้งจอกกลอยู่ หลับ
หลับหลับ
บุฟเฟ่เกาหลีนะครับ
ตกละสอง
ตอนเช้าทุกคนวันที่4แล้วนะ นี่ 6:30 มาคนแรกเลย เขาว่าวันนี้ออกเร็วหน่อย แต่ข้าวเขาขอ 6:30 นะ คนแรก ไปกินกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตักข้าวก่อน เรา มี3น้ำให้เลือกนะ
มี option เลย
แล้วก็เอาถ้วยมาชิมเลย พอแล้ว โอ้เยอะ ทีนี้ก็ต้องโปะไข่ดาวนะ แต่ว่าเตรียมมาแล้วเราจะกินไข่ดาวกับซอส
ใช่โปะไข่ดาวถึงจะอร่อย
โอเค เช้าเรา ซอส นู่นโต๊ะนู้นก็มีนะ ไกด์เขาจะเตรียมเครื่องปรุงมาให้ มา อันนี้ต่อไป
หงอ่ะ
จะเอ๋เอามอไซค์มา โอเค ไป อันนี้ด้วยมี2ทาง
โอ้
ร้านนวดนะครับ ร้านนวด
ก็จะชนเมื่อกี้
นู่นนะ ข้ามถนนมา ไปจ้ะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาตามไป
ตามใคร
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไปต่อจ้า นี่เรามาแช่เท้านะ ต้องแช่ทุกคนฟรี นี่แช่ขานะทุกคน ร้อนจีร้อนจีว้าวร้อนจีร้อนจีเย็นร้อนที่ไหน นี่มีชาแก้ควยด้วยนะทุกคน แช่ต่อ รถมาแล้ว หลังจากเราได้นวดตัวนะ แช่เท้าเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ ขึ้นรถไปที่ต่อไป อาจจะไปกินข้าวแล้วมั้ง ครับ เนี่ยมีขนมแจกตลอดเลยนะทุกคน เนี่ยมาอีกแล้ว ระหว่างรอ จากไทยขนมจากไทย แล้วก็ขนมจากจีนก็มี
ก่อนจะลูบปีเสียถูมือก่อนให้มืออุ่นๆเสร็จแล้วนะคะก็คือ เปิดซิปของกระเป๋านะคะแล้วก็ลูบปีเสียจากหัวถึงหลังแล้วก็ถึงท้องแล้วก็ถึงก้นเสร็จแล้วนะเหมือนจับเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ากระเป๋าเลยแล้วก็ปิดซิปไปเลยนะคะแล้วก็ปีเสียข้างบนทั้งหมดมี2ตัวนะรูปตัวไหนก็ได้หรือว่ารูป2ตัวก็ได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรคะปีเสียนะอยู่เมืองจีนมีความหมายดีมากถ้าบ้านไหนนะเปิดร้านขายของเปิดโรงงานเปิดบริษัทนะคะก็คือบูชาปีเสียนะคะดีมากเลยช่วยเรานะคะนำเงินเข้าบ้านช่วยเราเฝ้าเงินเฝ้าเงินโดยเฉพาะเฝ้าเงินถ้าคนไหนนะคะอย่างเช่นนะคะทุกเดือนนะคะเงินถึงสิ้นเดือนแล้วไม่มีแล้วหมายถึงนะคะไม่มีอะไรมาช่วยเราเฝ้าเงินนะคะเหมือนบ้านจันจันนะจันจันบูชาอะไรนะจันบูชากวนอู กวนอูค่ะเพราะว่ากวนอูก็เหมือนกันนะคะก็คือ เฝ้าเงินนะคะช่วยเงินช่วยหาเงินตั้งแต่จันจันบูชานะคะก็คือ กวนอูมาแล้วนะจะรู้สึกว่านะเงินเดือนของจันจันอ่ะ เงินที่อยู่กับจันจันนะคะเอ๊ะตอนนี้มีเหลือแล้วนะมีที่เก็บแล้วค่ะไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะถึงสิ้นเดือนแล้วไม่มีเงินเลยใช้หมดไปเลย นะคะอันนี้ก็คือความเชื่อของเราถ้าเราเชื่อแล้วนะคะงั้นก็ช่วยเราถ้าเราไม่เชื่องั้นก็ช่วยเราไม่ได้อย่างเช่น ทุกท่านนะคนจีนถือมากที่สุดอย่างเช่น ผมมีเงินฉันมีเงินห้ามพูด ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีเงินถ้าพูดนะพูดไปพูดมานะดวงของเราอ่ะก็ตามแบบนี้ไปเลยไม่มีเงิน นะคะอันนี้เป็นจริงๆนะเพราะว่าคำนี้อ่ะคำดีๆอ่ะแล้วคำที่ไม่ดีอ่ะก็มาจากปากเราเลยถ้าเรานะคะเป็นปากหวานงั้นก็โอเคไม่มีปัญหาค่ะก็ดวงก็เหมือนเราพูดอย่างนี้เลยนะคะอาจจะแป๊บนึงนะจันให้เขาเตรียมอาหารก่อนนะคะ
นี่เราก็ได้เวลาเที่ยงนะ กินข้าวนี่รถบัสจากตรงนู้น เชิญค่ะ จ้า โต๊ะเดิมนะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นประตูสวรรค์กัน
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้
ตัวนี้จ้า
5กับไม่ไหนนะ5กับ4เป็นตรงกลางระหว่าง
นั่งหันหลังดีกว่า
แดด โอเคเรากินข้าวก่อนทุกคนดู
แล้ว
เยอะมาก
ตรงนี้นะคะลูกเราอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจันจะก่อนนะอันนี้เป็นหมูเนาะ
มีปลาด้วย
ให้มี2จานเป็นหมู
เป็นหมู
นี่ได้แล้วได้แล้วนั่งเลยค่ะลูก
รถบัสแล้วก็ปล่อยเราลงตรงจุด มาขึ้นกระเช้านะ กินข้าวประมาณ10 นาทีเอง ไปแล้ว เดินตามกันไปก่อน
ผ่านรปภเลย เสียงแบบนี้อ่ะ
นี่นะ แล้วก็เดินเข้ามากันแล้ว น่ะ คนมาเยอะตรงใกล้ๆนี่เอง นี่เราจะถึงด่าน เนี่ยนะเขาซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปในตัวพาสปอร์ตนะ เอาส่งพาสปอร์ตให้เขาแล้วก็ได้เลย ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว
啊，
ฮะ
五个啊，五个งั้น
五个แปลว่าอะไร
啊，四个啊，งั้นไปสองคู่นี้กว่า
ไปจ้า
เอาไปค่ะไปเราเข้าไปเลย
ก่อนมานู่นนี่ เตรียมขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ขวา
อะไรขนาดอันนี้ต้องไปฝั่งนู้น
ไม่รู้เดี๋ยวเขานั่งตรงนู้นนะ
ฝั่งนู้นนะ
โอเค มาเลยจ้า มาเลยจ้า โอเคจ้า มาจ้า โอ้ย ไปครับ
ไปค่ะ
ไปครับ
我都忘了上次住哪一家了。我也忘了。
โอ้เร็วไหมนะเนี่ย
这个是去的那个。
โอ้บนหลังคาบ้านเลยอะ
他在厝哦，我可以看人家的厝。哎，叫我若母来就无来哦。你母啊几岁？我母啊78哦。
นี่เราเริ่มขึ้นเขาแล้วนะ
他妈的，大不了老子自己出门嘛。我老婆不行，我不能自己出门，是不是？我说，哎，是可以啊，但是你可以跟我睡吗？
有人说，我干嘛要跟你睡？我不能自己睡吗？我说可以。
公妈公妈，ไม่ถามไม่พูดแบบ他说他不想跟爸爸出国，他说管他要不要出国。一个人养一个嘛，结果儿子是对爸爸的，儿子也不会去跟爸爸拿钱。
นี่ข้างหลังนี่สวยมาก
越南人没有在盖车库，它是有庭院，就是门口可以种种小花，他很喜欢植物。然后二楼以上每一层的房间都是。
จะถึงแล้ว
东西的时候都不知道脚痛。
ข้างล่างก็ไอเนี่ยโค้งดิฟอะ
我脚大腿怎么那么
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
买就不要买了。你要买那我
我上次看到一个
เนี่ยถึงแล้ว เตรียมลงจ้า ใครลงไม่ทันก็ลงมาเจอข้างล่างเหมือนเอาไปไป เออ <laughs> ว้าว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  เออ ตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดแล้วนะ ประตูสวรรค์นะครับ เดินไปดู
แต่ยังไม่ถึงหรอกอันนี้เดี๋ยวมา
นี่
เดินสะพาน เขาเรียกว่าสะพานกระจกหรือว่าไม่ใช่สะพานหรอก
กระจก
ทางกระจก
อืม
เราไปดูก่อนดูถนนอะ
อืมอ๋อนี่เขาปิดการก่อสร้างอยู่
อ่า
ตอนนี้สูง
ถนนที่มันโค้งๆอะ
500 เมตรนะคะสูงประมาณ500 เมตรเนาะนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะก็กระออคนน่ะนะคะบางเลยไม่ต้องห่วงนะความยาวก็ประมาณ50 เมตรนะคะเราไปแก้เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปตรงนี้รวมตัวเลยนะคะแต่ละจุดตรงไหนต้องการรวมตัวไกด์ก็รวมตัวเนาะนะคะถ้าบอกว่าเป็นอิสระถ่ายรูปนะคะงั้นก็เป็นหมายถึงเป็นวันเวย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า
แล้วก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะ ว้าว นี่เดินไปเจอ จนถึงสะพานกระจกมั้ง ให้ดูกัน อยู่ข้างล่าง เห็นไหม เนี่ยไม่มีเสานะทุกคนลอยๆเลยนะตอนแรกไม่เสียวพอเห็นปุ๊บเสียวเลย ไปเดินต่อ มันเหมือนเป็นคานเจาะเข้าไปในหินอะ สวยนะครับ เดินต่อปะ โอ้โหดู นู่นอะ สวยมาก เฮ้ยลอดอุโมงค์เหรอ
แต่เราต้องรอ
พี่ไกด์บอกว่าพี่เจนเจบอกว่าดอกไม้นกพิราบ
อันนี้เป็นดอกไม้ลูกนกพิราบนะ
มาดูกัน
คนไหลแล้วเหรอ
รายการสมาชิก เออสวยนะเหมือนนกเกาะนะ เดินไปนู้นต่อ นี่เป็นตั๋วอ๋อไม่เป็นไรครับตั๋ว เดินสะพานกระจกนะ
สะพานแก้ว
อ๋อสะพานแก้วโอ้ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน อ่ะได้ตั๋วละ
สะพานกระจกมันจะเป็นตรงนู้น
อ๋อสะพานแก้ว
สายสลิง
ไป ใส่รองเท้า ใส่รองเท้ากันก่อนนะครับ อันนี้ใส่กันได้เรียบร้อยนะ ได้เลย นี่เราเทสแบบ ต่ำๆกันนะ
เดินตามพี่นิวไง
โอ้โหเป็นไง อุ้ยไฟช็อตต่อนะครับจากสะพานกระจกนะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรมองไปก็นะนิดนึงน่ะ เย็นๆอากาศเย็นๆนะตอนนี้ ไปต่อครับ เรากำลังจะเดินลงไป จุดนัดพบอีกจุดหนึ่งข้างล่างนะ ก่อนจะไปลงลิฟต์ เอ้ยลงบันไดเลื่อนดิ ไปเห็นประตู ดูประตูสวรรค์นะ อ๋อ ทั้ง มาก่อนจะลงบันไดเลื่อนนะมีจุดพัก มีเบอร์เกอร์คิงก็มีนะ กาแฟชาเขียวก็มีนะนู่นไอติมก็มีขาย ห้องน้ำก็มี ไปต่อคิวเบอร์เกอร์คิงก่อน ไปแล้วนะ มีเมนูให้เลือกน้อยมาก นี่ครับ160 กว่าบาทอ่ะ เหี้ยโคตรแพงเลย ต่อคิวรอเขาทำก่อนนะ เรากำลังจะไป ประตูสวรรค์ด้วยการลงบันไดเลื่อน
ลงบันไดเลื่อน เจ็ด
7 ชั้น
สวรรค์ชั้นแฮะ
7 ขั้นแบบเร็วปิ๊ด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 เลย ไปดูกัน เตรียมพาสปอร์ตนะ คิวสแกน ตัวใหม่ไหมช่องใหม่ไหม อ๋อไม่นะ ใช่ไหม เปิดช่องใหม่นะครับ แล้วบันไดเลื่อน เป็นไงล่ะโอ้โห โอ้โหยาวมาก ยาวๆเลยนะ ต่อไปบันไดเลื่อนอันที่3โอ้ ไงล่ะ ยาวๆอย่างนี้นะ สุดยอดอ่ะ นี่ อันที่ไหนเนี่ยตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว เขาเลยเปิด3ช่องลง1ขึ้น2ถ้าเกิดลงเยอะเขาคงเปิดเป็นลง2นะ แล้วแต่เขาดูคนเป็นหลัก มีการร้องประสานเสียงกันด้วย เออ แปลกดีอ่ะ กล้องเสียงกล้องมาก มาจากบันไดเลื่อนแล้วนะ ดูดิโหย สุดยอดอ่ะ
เราจะไปประตูสวรรค์ไหนเราเดินแบบ
ใช่แล้ว
ดูดิ
ด้วย โอ้โห ไม่อยากเอาโทรศัพท์ไปกลัวหล่น ไป เดินต่อเดินต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตะโกนแล้วเสียงมาจากกระ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีเสียงอ้า อย่างเงี้ยแล้วก็จะกลับมา
วู้ฮู้ วู้ฮู้ ก็มาถึงประตูสวรรค์
ไปสวดมนต์ขอพรอธิษฐานได้เลยค่ะ
โอ้โห นี่เหรอ โอ้โห โอ้โห นี่ก็อีกช่องหนึ่ง จากจุดที่ดูมุมประตูสวรรค์นะ แล้วก็มีทางลง 900 กว่าขั้น ใครจะลงก็ได้ แต่เราไม่ลง มันมีบันไดเลื่อนให้ลงอีก ทางนู้นนะ นู่นเดี๋ยวเราไปลงบันไดเลื่อนกัน ใช้พาสปอร์ตตลอดนะ ครับ อันนี้เราลงจากบันไดเลื่อนมา โอ้ยประตูสวรรค์ โอ้ยมีน้ำตกด้วย อีย่า โอ้โห สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเราออกตรงนี้ก่อนนะ นี่ปี่เซียะนะ เดี๋ยวเขาต้องมาลูบกัน โอ้โห สวยอะ สวยมาก จะกลับลงข้างล่างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลงแบบ กระเช้าใหญ่นะ 5 นาทีถึง พอมาถึงเดินมาถึงกระเช้านะ นี่กระเช้าใหญ่ นั่งได้หลายคน เฮ้ยมันมี4แถว ตรงนี้นี่แหละ
ยังไงก็เหมือนกัน
ลงแล้ว นี่แบบว่าแบบไม่เด็ดใช่ไหม
อย่ามอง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  อย่ามอง อย่ามองอย่ามอง
รีวิวนะ สวยมาก
เราต้องเดินไปขึ้นรถอีก ไม่ใช่งานง่ายๆนะ ไม่ใช่เดินแล้วถึงเลยนะเราต้องเดินลงไปอีก
ตรงนี้ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ไปด้วยลงไปด้วย
那我现在
เงามากอะ
ที่เขาแสดงจิ้งจอกเก้าหาง โอ้โห ไปเราเดินต่อ ไปขึ้นรถบัส อ๋อ จิ้งจอกคนอยู่ หลับ
หลับ
นี่เราจะเดินมาขึ้นรถนะทุกคน ดู สวยมาก รถอยู่ไหนนะ ขอเดินไปเรื่อยๆก่อน
มีประตูข้างหน้า
เขาไม่ประตูอันนี้เราจะมากิน อาหาร นี่เราจะมากินปิ้งย่างเกาหลีนะบุฟเฟ่ ไม่อั้นนะครับ
有电梯，有电梯。
不是那个老人吧，让他坐电梯。
你个人自己选择，爱上就上，爱用就用，我就这样子。你管他用不用，他爱用就用，他爱等就等，得了嘛。อ่าโอเคค่ะ ถ้าท่านไหนนะไม่อยากขึ้นบันไดตรงนี้มีลิฟต์นะคะ ท่านไหนบอกว่าไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไร
ถึงแล้ว มาลิฟต์ช้ากว่า <laughs> นี่นะปิ้งย่างเกาหลี บุฟเฟ่
บ้านสี่มาตรงนี้ก่อนแล้วก็บ้านห้าอยู่ตรงนู้นเพราะว่าบ้านห้าก็พอดีนั่งโต๊ะหนึ่งแล้วก็4กับ2ก็เป็น6พอดีเลย ไม่งั้นไม่ขับเราไปนั่งตรงนู้น พี่มานั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีสี่ที่พอดี คุณแม่นั่งตรงนู้นสองคนคุณแม่นั่งตรงนี้
หาที่นั่งก่อนนะ บุฟเฟ่เกาหลีนะครับ
ใช่ค่ะพี่เขาเอามาให้โต๊ะพี่เขาเอามาให้
ค่ะ
อ๋อ ขอเป็นสั่งเปลี่ยนกระดาษได้นะ ที่พักร้านรถบัสมาจอดนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เนี่ย
อันนี้
มีตึก A ตึก B ตึก C นะ อันนี้ตึก A
ค่ะชั้น 4ค่ะ
มารับกุญแจก่อน รับคีย์การ์ด นี่นะทุกคน นี่รถบัสเราไปกลับรถแล้ว นี่ตึก A นั่นไง ไป
อันนี้นะคะ ห้องพักของเราไปดูห้องกัน
แต่แน่ กดเปิด มันปิดอยู่ไง กดไปเถอะ ไป
ห้องไหนอะ
ใช่ ยังไง
นี่แอร์อยู่นี่ค่ะ
เปิดไฟไม่หมด มองไม่เห็นมืด
น้ำไฟมันแปลกๆหรือเปล่า
ห้องน้ำใส เนี่ยไฟมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ เป็นภาษาจีนนะทุกคน
ใช่ไหม ห้องเขาก็ไฮเทค
ไฮเทคอยู่นะแล้วแอร์อยู่ไหนวะ
กระจกก็เป็นแบบไฟกระจก
โอเคโอ้สวยสวย
โอ้ห้องดูดีอยู่นะจะว่าไป
สวยนะห้องน้ำดู ที่อาบน้ำ
มีอาบปะคะ
ไม่มีแต่สวย กระจกเห็นไหม
สวยอยู่
เนี่ยกระจกมีที่เปิดไฟด้วย
ไฮเทคโอ้ที่นอน
เดี๋ยวหาแอร์ก่อนเนี่ยรีโมท
แอร์นั่นค่ะไม่ค่ะ
ไหน
หมดแล้ว
เอากดแล้วเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา วางของแล้วเราไปหาอะไรกินกันต่ออีก
นี่ค่ะเนี่ย
เรากลางคืนแล้วก็มาเดินเล่น รถมันวิ่งฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ
อ้าว
โอ้
เป็นไงบ้างคะสำรวจราคาแล้ว
ได้ไหม
อันนี้ยี่ห้อใหม่มั้ง
ยี่ห้อใหม่
พี่ว่าจะแอบชิมเบียร์
โอ้
กะว่าจะชิม
เดินจนสุดละ มีนิดเดียว นี่ได้อะไรมา
พัตเตอร์
พัทยานะ น่าจะเป็นแผลรองเท้ากัด
นิ้วกัดค่ะ
เนี่ยที่รถบัสไปแล้วใส่ดูเสร็จแล้วแน่เลย
นี่
ใช่คันไง
ไม่ใช่เลยนะ ทางวิ่งประจำ
นี่เขาก็มารูนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน จิ้มจุ่มไม่ใช่
ไม่หมาล่า
หมาล่าหมาล่า น่ากินนะร้านนวดก็มีนะ ร้านนวด เดิน มา เดินไม่ไกล ไปเดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มขบเคี้ยวกินในห้องนะตอนนี้เวลาประมาณ เกือบ3 ทุ่ม
นี่เราซื้อร้านใหญ่ใช่ไหมหรือไปร้าน
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ